Olight i1R2 EOS in Mint Green Limited Edition ราคาจำหน่ายตัวนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณพันต้นๆหรือยังไง หรือว่าอาจจะไม่ถึงพันนะครับ อาจจะอยู่ที่ 8-900 หรือเปล่า หรือว่า1,200 1,300นะครับจำไม่ได้ ตัวนี้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายบริษัทไทยพาวเวอร์ไลท์นะครับ ที่จำไม่ได้เพราะว่า สั่งซื้อไปหลายตัวนะครับ แล้วก็ของมาก่อนนะครับเขายังไม่คิดเงินเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่กันแน่นะครับ ช่วงนี้ก็Olight จะออก Limited Edition สีสีออกมาเยอะเลยนะครับ เตรียมตัวรับมือกันได้เลยนะครับ ออกมาแบบว่าจุกเลยซื้อกันไม่ทันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย Keychain Flashlight หรือเป็นไฟฉายพวงกุญแจขนาดเล็กนะครับ ที่ทำออกมานานแล้วนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน1นะครับ เวอร์ชัน1 ก็จะเป็น Olight i1R รุ่นแรกนะครับ ซึ่งความต่างก็คือตัวนี้หัวไฟฉายจะถอดแยกออกจากตัวได้เลยนะครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะหล่นหายนะครับ แล้วก็ชาร์จ USB micro ตัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับ ก็เลยสภาพแบบนี้ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ซึ่ง i1R ก็จะเป็นไฟฉายขนาดเล็กที่สุดที่ Olight ทำออกมาในค่ายเขานะครับ จะมีการใช้งานก็คือแค่ปิดกับเปิดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดเบากับแรงเท่านั้นนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูง แบตเตอรี่ชาร์จในแล้วแสงก็ถือว่าค่อนข้างดี น้ำหนักเบาขนาดเล็กนะครับ หลังจากนั้นก็พัฒนาออกมาเป็น i1R เวอร์ชัน2นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อันนั้นจะเป็นแสง UV ผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ เขียว OD Green นะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นสี i1R สี Desert Tan นะครับ ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสี COVID Blue อันนี้จะเป็น Limited ตัวแรก ๆ ที่ออกมาของ i1R2 นะครับ เหมือนจะเป็นออกสีดำมาแล้วออกสีฟ้ามาก่อนเลยนะครับ ก่อนจะออกสีเขียวซะด้วยซ้ำแล้วก็มาออกเป็นสี Desert Tan นะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเห็นเป็นสี Red นะครับ สีแดงผมซื้อไม่ทันนะครับ ไม่มีไปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสี Pink นะครับ อันนั้นจะเป็น Breast Cancer Donation นะครับ Charity ก็จะเป็นทำออกมาไม่กี่ตัวนะครับ ในโอกาสที่เป็นวันมะเร็งเต้านมสากลนะครับ ก็บริจาคเงินให้หน่วยงานหรือว่าองค์กร แต่ตัวสีฟ้านี่ก็เป็นโควิด -19 นะครับ collaborate ช่วงนั้นนะครับ ช่วงต้นๆ ปี 2019 นะครับเอ้ย2020 นะครับ ปลายปี 2019 ก็จะมีโปรเจกต์ที่ Olight เขาทำมา ซึ่งจะมี S1R2 นะครับทำออกมาเป็นสีฟ้าด้วย แล้วก็เป็น i5T นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ 3 ตัวที่ออกมาเป็น Limited ช่วงนั้นนะครับ ซึ่งหายากมากเลยนะครับ อันนี้ผมแลกมานะครับ ส่วนสีแดงสีชมพูยังไม่มีนะครับ เขียวที่เป็น UV ผมก็ไม่มี ส่วนตัวนี้จะเป็น Mint Green นะครับ เป็นตัวล่าสุดที่ออกมา หน้ากล่องนะครับก็จะเขียนไว้เลยว่า i1R2 นะครับเวอร์ชัน2 EOS นะครับ All in one rechargeable keychain light นะครับ limited edition สีเขียว Mint นะครับ มี micro USB cable ให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้ซื้อผ่านคุณตูนจาก Tunami นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัวนี้ก็จะเป็น 7 8008 นะครับ LSN นะครับ ก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 150 ลูเมนนะครับ อยู่ที่ 40 เมตรนะครับ ระยะเราใช้ได้ 15 นาที Low ที่ 5 ลูเมนนะครับ ไปได้ 9 เมตร ใช้ได้ 6 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าค่อนข้างนานแล้วนะ กับไฟฉายตัวแค่นี้ ระดับการป้องกันนะครับ เป็น Impact 1.5 เมตร แล้วก็กันน้ำได้ที่ IPX8 นะครับ IPX8 ซึ่งก็สูงสุดของอุตสาหกรรมนะครับ สามารถป้องกันของเหลวได้นะครับ ส่วน IP68 เนี่ยจะเป็นการป้องกันทั้งของแข็ง อย่างเช่นฝุ่นละอองแล้วก็พวกอื่นๆนะครับ กล่องมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ ถาดด้านในก็เป็นกระดาษนะครับ ไม่ใช้พลาสติกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายอยู่ในรางนะครับ ก่อนหน้านี้ตัว Mint Green เนี่ยจะมีเท่าที่เห็นนั้นน่าจะเป็น Baton Pro นะครับออกมา ผมหยิบให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูสักครู่นะครับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ Baton Pro ซึ่งสีมันก็จะเขียวออกอมฟ้าหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวที่ออกดูแบบ lady นะครับ ดูสาวๆ ดูผู้ดีมากนะครับ ก็รับกันกับตัวนี้นะครับ สีเดียวกันเลย ก็ยังไม่เจอว่า S2R2 หรือว่าWarrior Mini หรือว่า Warrior X Turbo Warrior X Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ M2R Pro จะออกมาเป็นสีนี้ไหมนะครับ S1R เนี่ยน่าจะออกจริงๆอ่ะผมว่ากับ i5T เนี่ยจริงๆ ถ้ามันออกมันดีนะครับ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นสี Mint Green นะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ ก็สวยนะ เป็นดูสีที่ดูผู้ดีมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็จะมี Micro USB นะครับ ซึ่งเป็นสายสั้นๆ แบบนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เสียบกับ USB A Type A นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็น Micro USB Type A นะครับ ก็จะสามารถเสียบชาร์จตัวไฟฉายตัวนี้ได้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายนะครับก็จะเป็นขนาดที่เล็กนะครับ เล็กกว่าไฟฉายที่ว่าเล็กแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะยาวกว่าเวอร์ชันแรกนะเวอร์ชันแรกจะตัวสั้นกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ความอ้วนก็จะอ้วนมากกว่านะครับ หัวพอๆกันเลยนะครับเลนส์แต่ว่าตัว body ตัวนี้จะอ้วนกว่า นิดนึงนะครับ รู้สึกได้นิดนึงนะครับ ความสั้นก็ตัวเวอร์ชันแรกก็สั้นกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะมีระบบก็คือล็อกหัวไม่ให้หัวมันหายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่ามันเด่นยังไงนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ anodize เป็นสีออก metallic mint green นะครับ เป็นสีแบบเขียวอมฟ้าสวยๆนะครับ ดูแบบหวานๆเลย ส่วนสีแดงกับชมพูเนี่ยผมยังไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าถ้าหาได้ก็คงดีนะ แต่ไม่รู้ว่ามีใครจะแบ่งให้ผมบ้างไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้หาเองนะครับ แล้วบริษัทเองก็ดูเหมือนจะไม่เอามาด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่า ถ้าสะสมครบก็คงจะดี แต่ตัวนี้มันแบตเตอรี่ในนะครับ ผ่านไปหลาย ๆ ปี 5-6 ปี 7 ปีเนี่ยอาจจะเสื่อมนะครับ ใช้งานไฟฉายไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นพวงกุญแจห้อยสวย ๆ ได้นะครับ เปิดไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ผมเองก็มีไฟฉายที่เป็นแบตเตอรี่ built-in นะครับแบตเตอรี่ในเนี่ยอยู่หลายหลายสิบนะ ประมาณ 20-30 รุ่นได้มั้งที่มีอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นถ้าใช้งานบ่อยนะครับ โครงสร้างก็ทำออกมาดูเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูมินิมัมดี เป็น knurling บริเวณหัวนะครับ ด้านท้าย ส่วนตรงกลางก็จะเป็นชื่อยี่ห้อ Olight นะครับ ชื่อรุ่นก็ i1R2 EOS นะครับ EOS Serial Number ก็ 78008 นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะเห็นว่ามี split ring หรือว่าเป็นห่วงแยก ซึ่งตรงนี้จะมีสัญลักษณ์นะครับ ในวิดีโอจะดูยากนิดนึง จะเขียนไว้ว่าเป็น off ก็คือซ้ายสุด low คือตรงกลาง แล้วขวาคือ high นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานแบบหมุนนั่นเองนะครับ เวลาเราชาร์จเราก็จะทำการหมุนนะครับ ตัวฝาคลายออกมาแล้วมันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวฝาเองรุ่นนี้พัฒนาก็คือจะมีสปริงนะครับ สปริงโหลดทำให้เราสามารถที่จะ ปิดฝาได้อย่างสนิทนะครับ แน่นสนิทกว่าเดิม คือตัวสปริงจะพยายามดันตัวฝา หรือว่าตัวหัวไฟฉายนะครับให้เด้งไปข้างหน้า ส่วนตัวเกลียวก็เป็นตัวล็อกไม่ให้ไฟฉายหลุดออก การที่ดันออกแล้วก็ล็อกเข้าเนี่ย มันจะเป็นการ ต้านทานกันเองทำให้ตัวฝาเนี่ยไม่เกิดอาการสั่นหรือว่าหลวมอย่างได้ง่ายนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วน knurling เองก็ออกแบบมาทำให้หมุนจับถนัดมากๆเลย แล้วก็ตัวเลนส์ด้านหน้าก็เป็น optical lens แบบ TIR นะครับ Total Internal Reflection Lens หรือว่าเลนส์รวมแสงหรือกระจายแสงในหนึ่งเดียวนะครับ ส่วน LED เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ LED อะไรนะครับ รีวิวมาหลายรอบแล้วก็จำไม่เคยได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็น LED อะไรนะครับ ข้อมูลมีหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่Cree ไม่ใช่อะไรหรอก อาจจะเป็น Philips นะครับ Luxeon หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ หรือว่าเป็น Osram เป็นอะไรไม่รู้นะ แต่แสงไม่ได้แรงมากนะครับ 150 ลูเมน max นะครับ แล้วก็ 5 ลูเมน low ถือว่าพอใช้งานแล้วนะกับไฟฉายตัวเล็กจิ๋วแค่นี้นะครับ เราจะชาร์จก็หมุนเกลียวออกนะครับ เราจะเจอ O-ring บริเวณด้านล่างนะครับ ซึ่งป้องกันฝุ่นละอองแล้วก็น้ำประมาณหนึ่ง แล้วก็จะมี USB port ซึ่ง USB port นี้ก็เป็น USB micro ธรรมดานะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ Android หรือว่า power bank ก็สามารถจะใช้ ของพวกนั้นชาร์จกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีสัญลักษณ์อยู่ O-ring ก็จะอยู่บริเวณด้านล่าง แล้วก็จะมีไฟ indicator บอกขณะชาร์จนะครับ ตัวสปริงเองก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็ดีมากๆเลย ฝาก็ไม่หลุดหายด้วยนะครับ แบบนี้ซึ่งดี นะครับ หลังจากชาร์จเสร็จเราก็ปิด นะครับ ตัวฝากลับเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็การใช้งานก็เพียงแต่หมุนหัวไฟฉายเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ไฟก็จะติดมาที่ระดับ low ซึ่ง low ตัวนี้ก็จะอยู่ที่5 lumens นะครับ runtime 5 lumen เนี่ยนานมากเลยนะครับ ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างนานแล้วนะกับไฟฉายตัวเล็กขนาดนี้นะครับ แล้วแบตเตอรี่ก็เล็กขนาดนี้ด้วยนะครับ 6 ชั่วโมงนะครับ 15 ลูเมนไม่ใช่5ลูเมนนะ แก้ไข 15 lumens for 6 hours นะครับ 150 lumens for 15 minutes นะครับ 15 นาทีสำหรับ Max นะครับ 150 lumens นะครับ แล้วก็ 6 ชั่วโมงสำหรับ Low นะครับ 5 lumens นะ5 lumens นะครับ หมุนนะครับ Low 15 หมุนสุดนะครับ 150 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ อันนี้ปิดนะครับ off อันนี้ low นะครับ 15 นะครับ 15 lumens low hotspot โต spill หนานะครับ แล้วก็นะครับ 150 lumen high max นะครับ แสงก็ดีเลยทีเดียวนะครับ กับตัวไฟฉายตัวแค่นี้ แล้วก็สามารถจะใช้มือเดียวได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะหมุนมือเดียวนิ้วใช้ 2 นิ้วใช้ 2 นิ้วคีบแล้วหมุนนะครับ นี่ low นะครับ 5 lumens นะครับ off low 15 lumens high 150 lumens นะครับ แสงกว้างๆนะครับ พอแล้วนะกับการใช้งานแบบไปอยู่ในโรงหนังไปเปิดประตูบ้านไขกุญแจรถอะไรเงี้ยให้ห้อยกับกุญแจบ้านกุญแจรถน่าจะดีนะครับ อย่างที่ผมเคยใช้พกพาเวอร์ชันแรกไป แต่เวอร์ชันแรกมันจะหัวมันจะหลุดออกมาได้นะครับ แล้วมันจะโยกโยกหน่อย ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้เครื่อง engraver mark ตำแหน่งไว้ว่าเป็นอันนี้คือปิดนะครับ แบบนี้ของผมนะครับ อันนี้คือเปิดระดับที่ 1 ซึ่งมันไม่ติดนะครับ เพราะว่าไอ้วงจรมันหลวมนะครับ แล้วก็อ๋อนี่นะครับ ระดับ 2 ไม่ติดไปแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนะครับ contact มันไม่ค่อยแน่นนะครับ โยกโยกหน่อยนะครับ ระดับ1ครับ low ระดับ 2 นะครับนี่รุ่นนี้ก็ออกแบบมารุ่นใหม่ออกแบบมาดีกว่านะครับ แน่นหนากว่า เชื่อถือได้มากกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสีแดงสีชมพูแล้วสีอื่นมาก็ค่อยเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ นี่ก็เป็น Olight i1R2 นะครับ Mint Green Desert Tan Blue นะครับ Red Pink ยังไม่มานะครับ OD Green ไม่มีดำเวอร์ชัน2 มีสีดำด้วยนะครับ นี่ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับของ Olight ที่หน้าตาน่ารักเลยนะครับ จิ๋วๆรวงไปข้างในเฉยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน HEBI RAIDEN out.